สวัสดีครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างยูเครนกับทางรัสเซีย โดยมีข่าวออกมาครับในช่วงวันที่ สาม สิงหาคมที่ผ่านมา ก็เป็นข่าวมาจากทางฟากฝั่งของทางยูเครน โดยแหล่งข่าวเขาได้มีการแชร์คลิปวิดีโอ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นคลิปที่หาดูยากมาก ก็เป็นคลิปการใช้งานระบบ เอ็ม หนึ่งสี่สอง HIMARS ของทางฝั่งยูเครนที่รับมอบจากทางฝั่งสหรัฐพร้อมกันถึง สี่ ระบบ โดยไม่ค่อยมีคลิปการใช้งานระบบ เอ็ม หนึ่งสี่สอง HIMARS พร้อมกัน สี่ ระบบของทางฝั่งยูเครนให้เห็นนักนะครับ เนื่องจากว่าทางยูเครนนั้นพยายามที่จะให้ที่ตั้งของระบบ เอ็ม หนึ่งสี่สอง HIMARS เป็นความลับสุดยอด เพื่อเลี่ยงการถูกโจมตีจากทางฝั่งของรัสเซียโดยตามข้อมูลที่แหล่งข่าวให้มาครับ ระบบ เอ็ม หนึ่งสี่สอง HIMARS นั้นน่าจะรับการคุ้มกันจากเครื่องบินรบ รวมถึงหน่วยที่ทำหน้าที่ป้องกันภัยทางอากาศของทางฝั่งยูเครน ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกนะครับที่ระบบ เอ็ม หนึ่งสี่สอง HIMARS ที่ทางยูเครนได้รับมาจากทางสหรัฐนั้นจะได้รับการคุ้มกันอย่างแน่นหนา เนื่องจากว่าระบบนี้ครับตกเป็นเป้าหมายหลักๆของทางฝั่งรัสเซียที่ต้องการที่จะทำลายให้ได้โดยจะมีข่าวจากทางฝั่งรัสเซียคอยประโคมอยู่ตลอดเวลาว่าระบบ เอ็ม หนึ่งสี่สอง HIMARS นั้นถูกจัดการจากทางฝั่งรัสเซีย ซึ่งข่าวต่างๆที่ทางรัสเซียเสนอออกมาครับหลักฐานมันไม่ค่อยชัดเจนมากนัก โดยเมื่อไม่นานมานี้นะครับทางอังกฤษรวมถึงสหรัฐอเมริกานั้นมีการให้ความช่วยเหลือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับด้านข่าวกรอง และก็ข้อมูลตำแหน่งพิกัดแบบเรียลไทม์ให้กับทางฝั่งยูเครนโดยการที่ทางสหรัฐและก็อังกฤษนะครับได้มีการแบ่งปันข้อมูล ซึ่งเป็นแบบเรียลไทม์ให้กับทางฝั่งยูเครนนั้น มันช่วยให้ระบบ เอ็ม หนึ่งสี่สอง ของทางฝั่งยูเครน สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ โดยทางสหรัฐเนี่ยออกมาปฏิเสธตลอดว่าไม่ได้ให้ข้อมูลเรียลไทม์กับทางยูเครน เพราะว่าสหรัฐไม่ได้มีบทบาทโดยตรงกับสงครามที่เกิดขึ้นในยูเครน เป็นเพียงแค่ผู้ให้การสนับสนุนยูเครนเท่านั้น แต่ก็น่าแปลกว่าถ้าสหรัฐนั้นไม่ได้ให้ข้อมูลเรียลไทม์กับทางฝั่งยูเครน ยูเครนอาจจะไม่สามารถโจมตีเป้าหมายที่อยู่ไกลๆเนี่ยได้อย่างแม่นยำขนาดนี้ มันต้องมีคนชี้เป้าให้ยูเครนอยู่แล้วนอกจากนี้ครับทางเพนทากอนยังออกมาปฏิเสธข้อกล่าวอ้างของทางรัสเซีย ซึ่งรัสเซียครับอ้างว่าพวกเขานั้นสามารถทำลายระบบ เอ็ม หนึ่งสี่สอง HIMARS ของทางฝั่งสหรัฐที่ส่งมอบให้กับทางยูเครนจำนวน หก ระบบ โดยโฆษกของเพนทากอนนะครับออกมาพูดถึงคำแถลงล่าสุดของนายซอยกูรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของทางรัสเซีย ที่อ้างว่าพวกเขานั้นสามารถทำลายระบบ เอ็ม หนึ่งสี่สอง HIMARS ที่ทางสหรัฐส่งให้ยูเครนได้ถึง หก ระบบ และโฆษกของเพนทากอนครับยังมีการพูดถึงการที่ทางยูเครนนั้นสามารถดึงประสิทธิภาพของระบบ เอ็ม หนึ่งสี่สอง HIMARS ได้อย่างดี สามารถโจมตีเป้าหมายของทางฝั่งรัสเซียได้อย่างแม่นยำ ซึ่งคาดว่าส่วนหนึ่งครับน่าจะมาจากการชี้เป้าจากทางฝั่งสหรัฐอย่างแน่นอนนะครับที่มีการสนับสนุนข้อมูลแบบเรียลไทม์ให้กับทางฝั่งยูเครน ถ้าไม่เช่นนั้นครับระบบ เอ็ม หนึ่งสี่สอง HIMARS เนี่ยคงจะไม่สามารถทำลายคลังกระสุนคลังอาวุธของทางฝั่งรัสเซียได้มากขนาดนี้ นี่ก็เป็นข่าวสั้นๆนำเสนอครับว่ามีการแชร์คลิปวิดีโอการใช้งานระบบ เอ็ม หนึ่งสี่สอง HIMARS ของทางฝั่งยูเครนถึง สี่ ระบบ นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่จะให้เห็นว่าระบบ เอ็ม หนึ่งสี่สอง ที่ทางยูเครนได้รับมอบมาส่วนหนึ่งครับยังคงใช้งานได้อย่างปกติ ขอบคุณสำหรับการรับฟังสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ